เดี๋ยวเราจะไปสวนวัชระเบญจทัศน์นะฮะหรือสวนรถไฟซึ่งข้ามระหว่างสวนสมเด็จพระนางเจ้านะฮะไปสวนรถไฟนะฮะ นี่จะมีสะพานแบบนี้โอ้นี่น้ำอ้ายดำจัด เป็นต้นไม้นะฮะเนี่ยสวนเบญจทัศน์ก็สวนนี้ก็จุดเด่นก็คือปั่นจักรยานนี่แหละมีเส้นทางจักรยานนะ เนี่ยคนจะมาปั่นจักรยานกันนะครับผมความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใครปั่นเร็วนี่กูว่าหัวหมุนเลยล่ะ ในทางจักรยานนะ เนี่ย คนจะปั่นจักรยานกันเยอะเลย ซึ่งร่มรื่นเหมือนกันนะเนี่ย จะปั่นนับปั่นปั่นจักรยานไปนะครับผม มีคนปั่นจักรยานเยอะเลยอ่ะนี่ มีทุกช่วงอายุเลยนะนี่เด็กน้อยก็มีนะผม นี่ดูสินี่นี่นี่ มาเยอะเลยเนี่ยโอ้โหมาเป็นกระบวนเลย เนี่ยครับสวนเบญจทัศน์วิ่งก็ได้นะ แน่ ดูสิ อืม กฎระเบียบของสวนนะครับห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มสุราห้ามเล่นการพนันห้ามบินโดรนห้ามทำอนาจารนะครับ no smoking no ทุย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 อ่านไม่ออกเลยครับภาษาอังกฤษก็บีนะ ห้ามนะมีเจ้าหน้าที่ด้วยเนี่ย ในต่างชาติก็มาวิ่งกันนะ ตรงนี้จะเป็นโซนวิ่งนะข้างนอกจะเป็นสวนสวนปั่นจักรยาน ในสวนมีนกด้วยเดี๋ยวเราใช้ กล้องตัวนี้นะลองดู ซึ่งบรรยากาศนะครับเป็นป่าแบบ ดิบชื้นเลยร่มรื่นเลย แบบนี้เลยเหมือนไกลแถวบ้านเลยครับผมเป็นป่าแถวบ้านเลยแบบนี้ เนี่ย แถวบ้านผมว่าเป็นป่าแบบนี้ครับผม เมื่อก่อนเนี่ยยิงนกเข้าไปยิงนกได้เลย ถือว่าหวนคิดถึงชนบทได้เลยนะครับคนที่แบบมาจากต่างจังหวัดอยากเห็นบรรยากาศแบบชนบทก็มาได้เลยนะสวนเบญจทัศน์นะครับสวนสมเด็จพระนางเจ้าและสวนจตุจักรก็สวนจตุจักรก็โซนออกข้างนอกหน่อยติดรถไฟฟ้านะนั่นจะเป็นสวนแบบในเมืองหน่อยแล้วสวนเบญจาก็อยู่ตรงเอ้ยสวนสมเด็จพระนางเจ้าก็อยู่ตรงกลางนะแล้วสวนนี้ก็อยู่ข้างในสวนนี้กลายเป็นป่าหน่อยๆนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนิ่งจะเงียบหน่อยนะตรงนี้คนจะมาวุ่งมาวิ่งอะไรพวกนี้ครับผม เนี่ยป่าแบบนี้เลย บรรยากาศร่มรื่นจริงๆ ตรงนี้ก็ว่าอุทยานผีเสื้องดเสียงดังนะ เข้าไปดูหน่อยดีกว่า แล้วผีเสื้ออยู่ตรงไหนเนาะ เงียบๆหน่อยครับ ผีเสื้ออยู่ตรงไหน แล้วเราจะเห็นตอนไหนตอนเย็นคงไม่มีมั้ง ผมว่าน่าจะไม่มีผีเสื้อแล้วแหละตอนเย็นน่าจะมีแต่ยุง นั้นน่าจะมีแต่ยุงจริงๆด้วย ซึ่งตรงนั้นเราก็จะเห็นคนปั่นอยู่นะ ไหนไง ผีเสื้อไหนไง ไม่มีครับ แล้วผีเสื้ออยู่ไหนอ่ะ ไม่มีเลยครับผม ไม่มีเลยอุทยานผีเสื้อเรา ไม่มีเลยครับ ผีเสื้อหายไปหมดแล้วครับ ไม่มีครับผม โอ้แต่ป่าร่มรื่นจริงๆครับผม น่าจะนอนหลับเลยง่วงนอนเลยครับผม ออกมาแล้วครับคงไม่มีผีเสื้อแล้วครับผม ดูคนดีกว่า คนมากกว่าผีเสื้อ คนเยอะแยะเลย เขามีห้องน้ำบริการด้วยครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผม ระวังของหายเออห้องน้ำสวยไงผมไม่เคยเข้าเลย โอ้โหโอ้โถงเลยอะ ใหญ่โต ไม่เสียตังค์ด้วย เรามาดูที่โถน้ำ มีที่ฉีดด้วยแจมที่ล้างมือก็มีเนาะ ข้อดีก็ห้องน้ำฟรีนะไม่เสียค่าบริการไปกันต่อ นี่ผีเสื้ออยู่ไหน อยู่นี่หรือเปล่าผีเสื้ออยู่นี่หรือเปล่านี่ ตรงนี้เป็นอาคารมหัศจรรย์มหัศจรรย์ผีเสื้อนะฮะ ก็ปิดละ เนี่ยก็ว่า มหัศจรรย์โลกของผีเสื้อและแมลงยี่ตัวชัวภาษาอังกฤษด้วยนะก็ปิดนะครับเปิดเวลาแปดครึ่งถึงสี่โมงครึ่งทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์นะฮะ ผีเชื่อนะ butterfly อยาก บัตเตอร์ควายฮะ นี่ข้างในเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นผีเสื้ออยู่ข้างในฮะ ข้างในเนี่ยแหละ น่าจะเป็นโลกของผีเสื้อนะ เดี๋ยวเราไปมุงมุงดิ เนี่ยข้างใน ไม่รู้ผีเสื้อมันอยู่ตรงไหน ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม เนี่ยคำข้างหน้าเขียนว่าอุทยานผีเสื้อและแมลงกรุงเทพ พวกก็ใหญ่โตอยู่นะ ใหญ่โตอยู่ มันใหญ่จริงๆอ่ะนี่ข้างในน่าจะผีเสื้อสวยเนอะเห็นบินอยู่ครับเห็นบินอยู่บินอยู่ แต่ไม่รู้มีผีเสื้อพันธุ์อะไรบ้างนะเป็นโดมคล้ายเหมือนจูราสสิกพาร์คนะเข้าไปเจอไดโนเสาร์อย่างเงี้ยอันนี้เราแต่เจอผีเสื้อนะอาจจะผีเสื้อยุคโบราณก็ได้ใครอยากจะดูก็มากันได้นะ ตามเวลาที่บอกนั่นแหละ เข้ามาดูแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะ อืม หยุดวันอังคารเหมือนว่าเนาะ โลกแห่งผีเสื้อจุลพีฟ้านู่นบินอยู่นะเห็นไหมบินบินอยู่แต่มันก็ไม่เห็นเนาะ บินอยู่ เดี๋ยวลองดูสิมีไหม ก็ไม่เห็นนะ มันคือตะกรวดครับผม ตัวยังกะยักษ์ เฮียกูตกใจมาเลย มึงเนาะ ซูมไม่เห็นแล้วครับน้องตะกรวดนะฮะตัวใหญ่มาก อย่างกับช้างนะครับผม มันคือไดโนเสาร์นะครับผม ตัวโคตรใหญ่แล้วครับผม เดินช้าด้วย เดินช้าด้วย มันใหญ่จริงๆนะ มันใช้เลนส์ซูมเลยนะ ดูสิ ตัวโคตรใหญ่เลยอะมันมองด้วย มองด้วย เล่นมองด้วยครับผม มองด้วยครับ จะถ่ายกูทำไม กูคือเหี้ยครับผม ตรงนี้คือลานอะไรนะ มันคือลานอะไรนะ คนเยอะเลยอะตรงนี้เป็นลานเอียงเนาะ คนเยอะจังเลย อ๋อ เป็นลานกิจกรรมนะ คนจะมาทำกิจกรรมตรงลานนี้ผม เนี่ย เยอะเลยมาออกกำลังกายแอโรบงแอโรบิกนะ มากันไล่ตรงนี้ คนที่ชอบแอโรบิกเนาะ ก็จะมีตั้งแล้วเบียนเวทีนะ เล่นแอโรบิกกัน ซึ่งสวนเบญนะครับผม หรือสวนรถไฟหรือเปล่า เหมาะสำหรับคนที่จะมาปั่นจักรยานนะนะ มีเส้นทางจักรยานแบบ โอ้โห สวยเลยอะ ขึ้นขึ้นลงลงเนินชอบเลยอะ ขึ้นปุ๊บลงปั๊บฟุบฟับฟุบฟับ เด็กผู้ใหญ่ก็ปั่นได้นะผม เนี่ย เนี่ยครับผม แล้วก็เจอจะมาวิ่งนะ มาวิ่งจ็อกกิ้งก็ได้ หรือมาแอโรบิกก็ได้ มีทุกอย่างให้เลือกสรรแล้วที่สวนเบญเรานี่แหละ เนี่ยก็ศูนย์กีฬา เบญจทัศ Bangkok Sports ครานชอง หรือเปล่า เช่าจักรยานหรือเปล่าไม่รู้ ตรงไหนก็เช่าก็ไม่รู้ หรือก็เอามาเอง อันนี้เราก็ไม่รู้นะ น่าจะเช่าแหละ ไม่รู้ตรงไหน แต่ห้องน้ำก็มีเยอะแยะมากมายเลย เนี่ย ตรงนี้คนเยอะนะ ตรงนี้คนเยอะ คนเยอะ เยอะแยะมากมาย ไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากช่วยคอมเมนต์กันหน่อยเด้อ สำหรับคลิปนี้สวนเบญแค่นี้ครับผม บ๊ายบาย โอ้ ตรงนี้มีสนามกีฬาด้วยแถมท้ายนะครับผม สนามกีฬาตรงนี้มีฟิตเนสนี่มาออกกำลังกายกันลืมๆครับผม สำหรับคนชอบออกกำลังกายฟิตเนสมาตรงนี้กันได้เลยนะครับผม แหมมาออกกำลังกายนะ หรือน้องๆหนูๆ แน่มีสนามกีฬาเด็กเล่นด้วยครับผม แล้วก็มีตรงโน้นก็เป็นตะกร้อฟุตบอลนะครับ สนามกีฬานะครับผม มีสนามเด็กเล่นนะ ตรงนี้ก็กีฬาฟุตบอลนะครับผม สวนเบญนะครับผม มากันได้นะครับ สวนเบญจทัศน์นะครับผม